มีความสุขบ่จ้ามาอยู่จั่งซี้
ครับมาอยู่จังซี่มีความสุขครับ มีความสุขหลาย
อื
<laughs> อยู่กับการเกษตรมักแนวนี้อยู่แล้วนะยามไหนก็ได้มัก
ม อืม
ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกนั่นปลูกนี่
สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้นุชจะพามาเมืองสวนเกษตรพอเพียงเด้อค่ะ เนี่ย เกษตรพอเพียงมันปลูกบริเวณข้างๆบ้านเด้อค่ะ เพื่อนๆเมืองเด้อนี่ มีหยังแหน่ เป็นสวนของน้าไพลีจ้าเพิ่นเคยทำงานกรุงเทพค่ะเพิ่นเบื่อเบื่อก็เลยมาเฮ็ดเกษตรพอเพียง ปลูกผักขายจ้ะก็จะมีต้นบักพริกแหน่ผักอีตู เดี๋ยวหนูพาชมสวนเนาะมีต้นบักฮุงพี่เพิ่นค่ะบริเวณบริเวณข้างบ้านเด้อค่ะนี่ หลังบ้านกับแม่นเด้อจ้ะบ้านหลังเนี่ยเป็นบ้านของญาติเพิ่นเด้อค่ะ เจ้าของบ้านก็อยู่กรุงเทพจ้าเพิ่นก็เลยขออนุญาตอ่าไทพี่น้อง ขอใช้สถานที่ปลูกผักปลูกหญ้าขายแหน่เพิ่นว่าใครกลัวปล่อยให้มันรกรุงรังเนาะพี่น้องเนาะตะกี้หมองนี่มีแต่ป่ายูคาเด้อค่ะนี่อ้ายเรามาอ่าเฮ็ดเป็นสวนเกษตร ที่เราเห็นนี่คือผักอีตูจ้ะตรงนี้แปลงนี้จะเป็นผักสลัด ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อผักบุ้งค่ะ พี่น้อง หลายอย่างอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยเกษตรผสมผสานบ่ได้ขายแนวหนึ่งก็ขายแนวหนึ่งเนาะบักพริก ต้นบักฮุ่งกำลังงามค่ะโอ้เพิ่นเฮ็ดข้างอันบักถั่วนำเด้อจ้ะนี่อย่างละเล็กอย่างละน้อย แฟนเพิ่นนี่จะเริ่มเก็บขายแล้วเด้อค่ะนี่เก็บผักกะหล่ำดอกขายนี่จ้ะมันเริ่มซาแล้วจ้าปลูกเอาเจาะแอแจมตะฮักตะหักค่ะสวนน้อยๆเองนะต้นหอมอ่ะเจ้าของสวนเพิ่นอยู่ฝั่งทางพุ่นค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศล่ามยามแลงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเขาไปเมืองเนาะไปสัมผัสอ้ายเราจ้ะ มึงแหน่มึงแหน่ อายแล้วว่าอยากอายกล้องค่ะเพื่อนๆสวนนี่จะเป็นบักพริก
เล่นก็ได้ ปลูกอยู่ปลูกกินครับเอ้
อ่ามาพออายแล้วจ้ะอุ้ยบักเขือตัวนี้บักเขือก็มีค่ะ บักเขือสีดาได้เนาะอาย
งาน เพื่อเอาไปติดตั้ง
อืม นี่นี่นี่
ปลูกอยู่ได้กิน
อืม เดี๋ยวมาขอสัมผัสอายแล้วเนาะแต่ อ่าสวัสดีค่ะพี่ไพล
ครับสวัสดีคีรับ
เพิ่นกำลังยุ่งยากกับการหดอยู่จ้าเพื่อนๆ
ผักสวนครัวครับเอ้ยพอดี
อ่า
ตกงานมาแต่โรงหมูครับเอ้ย
ตะกี้เฮ็ดงานอยู่ไสก็อ้าย
อยู่โรงหมู
ขอสัมภาษณ์แหน่อยู่โรงหมู
ครับอยู่โรงหมูคลองหลวง
อยู่คลองหลวงเฮ็ดงานมาจักปีแล้วเนาะค่ะนี่ถึงได้มาปลูก
ครับ
ปลูกปลูกผักปลูกหญ้า
โอ้อยู่อยู่ทำงานอยู่เพิ่งกัน ประมาณยี่สิบปีพอละ
ปาด
ยี่สิบกว่าปีครับอยู่โรงหมูอยู่คลองหลวงกัน
อืม
ว่ามันเศรษฐกิจเพิ่นไปบ่ได้ก็เลยมาหาปลูกผักปลูกหญ้าพอได้อยู่ได้กินอยู่บ้าน
อืม
บ่ได้
พอได้เงินเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะ
ขายก็ได้กินครับไปหาแบบ ครับ
พอได้เงินเลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ยพอได้ซื้อกินไปแต่ละมื้อพี่น้องเพิ่นว่า
ครับ ครับ เป็นหลับเป็นรวยมันเศรษฐกิจเฮาเสมอเฮาก็นี่เอาไป
ให้รวยบ่รวยอย่างเนาะน่าเนาะ
ครับ
พอ
พอรวยแหละทำงานเลย
พอบ่ได้ซื้อกินเนาะน่า
<laughs> พอได้พอได้ซื้อกิน
<laughs> ของนุชยังซื้อกินอยู่เด้นุชนุชบ่มีพื้นที่ปลูกค่ะเพื่อนๆของนุชยังได้มาซื้ออ้ายแล้วอยู่นี่
ครับ
มื้อนี้ได้ป่นปลา
ญาติพี่น้องบ่มีกินก็มาเอามา
ก็เลยจะมาขอซื้อผัก กะหล่ำดอกอ้ายเพิ่นค่ะ
กินกันได้พอกินกันได้บ่ได้ขายได้ค้ำก็นี่ก็ให้พี่ให้น้องแจกพี่แจกน้องไปกินเหลือกินก็ได้
อืม
กินบ่ทันอยู่แล้วล่ะวะกัน
อันเฮาหดอยู่นั่นบักเขือพันธุ์ใดอ้ายนะ
เขือข้างกบบ่ข้างข้างกบ
ข้างกบอ้าย
ข้างกบก็บักเขือขาว
โอ้บักเขือขาวเจ้าพญานำบ่
อันนี้บักเขือไอ้ นั่น
นี่เด้บักเขือก็ได้พี่น้อง นี่ไง
เมื่อไม่สมัครเล่นครับเอ้ย
ดินงามงามน้องนะ ดินสีดำเลยอ่ะ
ครับมาลองเบิ่งมาลองเบิ่งการเกษตร
มีความสุขบ่จ้ามาอยู่จังซี่
ครับมาอยู่ที่มีความสุขครับมีความสุขหลาย
อืม
อยู่กับการเกษตรมักแนวนี้อยู่แล้วนะยามไหนก็ได้มัก
อืม
ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกนั่นปลูกนี่
ไอ้เรามาหดซุมือเลยเด้อค่ะนี่ ปลูกหลายอย่างอยู่เด้เนาะ
หลายอย่างหมัก
บักพริกก็มี
เขือหมักพริกหมัก ต้นหอม
อืม
หอมแล้วก็หมักบวบ
เอาแล้วเฮาอั่นเก็บผักไปขายทางไหนแน่คนเนาะค่ะนี่
ตลาดนี่ละตลาดเฮานี่ละตลาดนเพิงเฮานี่ละเพราะ
อืม
นั่นลูกแม่ค้าเพิ่นก็มาสั่งอยู่
โอ้แม่ค้ามาสั่งอยู่
แม่ค้ามาสั่งน้ำอยู่ ผักบุ้งผักหยังมีสมผสมผสานไว้ไง
เกษตรผสมผสาน
หลายอย่าง ผักอีตอกอีโต กาดดอก
ผักกาดดอกใกล้เบิดแล้วเนาะอ้ายเนาะ
การดอกเบิดแล้วยังมาลงชุดใหม่ยังมากล้าไว้อยู่นะแกงกล้าก็ได้
โอ้
กล้าไปไหม
โอ้สุดยอดเลยเด้พี่น้องเอ้ย สุดยอดจ้าสุดยอด
เอานี่ ก็ได้สู้กันกิน
อืม ชมบรรยากาศสดๆเลยได้นะคะนี่ หดน้ำยามมื้อแลงจ้า
ครับ
นี่ไง
พอแล้วบัดนี้ พอแล้วพอแล้ว
เอาฟังทั้งพุ่นเลยค่ะ
บางคนก็มือจังหดมันตามแล้ว
หดไป มีบักบวบพร้อมตัวเนี่ย
เอาแล้วบวบพ่อบวบพุ่มบ่เดี๋ยวขึ้นข้าง
อืม เฮาปลูกได้จักเดือน แล้วจ้านี่
ก็ได้ประมาณบ่ทันพอเดือนละมั้ง
มา
บวบนี่
อืม
ประมาณสักสิบกว่ามื้อนี่แหละ
บริเวณข้างๆเด้อค่ะพี่
อืม
เพื่อนๆ
นี่ก็ต้นหอมที่เล่าก็ลกไปแน่ละช่วง
ผู้สัมผัสกับสัมผัสบ่ค่อยเก่งเด้บ่คือไอ้โก้จ้าเพื่อนๆเอ้ย
นั่นน่ะ
สร้างโก้หัดบ่ค่อยว่างจ้า
ที่ละ
สัมผัสบ่ค่อยเก่ง
ที่หอมกำลังสินี่แล้วกำลังสิ ลกไปกะสิเบิดแล้วล่ะที่หอมไปชุดนึงละ
โอ้มีผักซีลาว
ที่ลาวที่หอม บวบ
อันนี้ผักบุ้ง โอ้นั่นแน่ อันนี้ผักซีหอมเนาะ อ่า
หอมของเราเป็นลกไปแน่ละเมื่อวานก่อนนี่ก็เลย
ข้างๆนี่ก็เฮ็ดตะข่ายด้วยค่ะนี่อ้อมไว้จ้า
สี่ห้าโล
กันไก่เข้าค่ะกันไก่กันหมาเข้า
ยางบวบกับท่านเดี๋ยวนี้อยู่
นะ ย่างตามกลอ้ายแล้วไปก่อนจ้า
ไอ้กล้วยที่ว่างๆไป
อืม อ้ายแล้วว่าพ่อบ่ให้ที่ว่าง
ที่ว่างที่เขามีเท่านั้นไปเฮ็ดไปซ้ำนั่น
อืม
อืมแล้วใหญ่ที่ว่างมันว่างเขาก็พอแม่นเขาบ่นี่เขาได้กินเลย นั่น
เก็บค่ะม้วนไว้ที่นี่พี่น้องเอ้ย พอได้กินได้ใส่เนาะอ้ายเนาะ พัดเก็บขายซุมื้อเลยเด้นี่ซามึงนี่เนาะ มีทุกอย่างแหม
อย่างผสมผสานเลยครับนี่
รุ่นแบบว่าเฮาจะเฮ็ดหยังกินเฮามามาสวนเฮาเลยตัวนี้
แมน
คุณน่ะ มาช้อปปิ้งที่สวนเลยตัวนี้
อีโต
อืมนี่นะ มีความสุขกว่าอยู่กรุงเทพเนาะจ้ะเนาะ
มีความสุขแมนแม่นเฮาบ่มีอันนี้ก็เฮาก็พอได้มีได้กินไปแม่นบ่เนี่ยเฮาก็เฮ็ดตาม เศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นว่านั่นล่ะ
อืม
ซื้อเพิ่นกินก็หลายบาทอยู่ พอปลูกกินได้เราก็ปลูกเอา
ซื้อ อืมคันซื้อเพิ่นกินก็จักเขาเอาหยังใส่เรากินแหน่เนาะ
ครับ
อันนี้เราปลูกแบบ ธรรมชาติเลยบ่จ้ะ
แม่นธรรมชาติเลยบ่ได้ใส่บ่ได้ฉีดยาฉีดหยัง
ปุ๋ย อืม
บ่งก็มีแหน่ ฉีดแต่ฮอร์โมนอันนี้ล่ะ
จ้ะ ประพานุชเลาะทางพุ่นแหน่ค่ะ
นี่ก็
ก่อนปิดกล้อง
นี่ฮอร์โมนอันนี้ก็ มันฉีดกันเสียงเพิ่นอันนี้
โอ้ นี่บ่
เฮ็ดเองอันนี้
โอ
<laughs> ผสม้เองเบิ่งใน YouTube เพิ่นนั่นล่ะ
เบิ่งใน YouTube
ครับ
ฉีดฮอร์โมนนำค่ะ
ฮอร์โมนไข่
อ่าพานุชชมแหน่ว่ามีอิหยังแหน่ อันนั้น อันนี้อิหยังก่อผักกาดหินแม่นบ่ค่ะ
แม่นกาดหินอันนี้
มื้อยังไงพี่น้อง
กาดหิน กาดซอย
นุช นุชได้ป่นมานุชยังบ่เก็บอันเอาไปกินกับป่นอยู่เนี่ย
กาดหินกาดซอยอันนี้ลงไม้อันนี้อันกาดดอก กาดดอกลงไม้
ผักกาดดอกลงไหม เป็นพืชผักหมุนเวียนเลยเนาะ
แม่น บ่ให้บ่ให้ว่างไว้ง่ายลกออกไปแล้วก็ เอานี่ไม้อันนี้เขาก็เขาก็เฮ็ดใหม่เลยหมุนเวียนเอายังไงหมุนเวียน
พืชผักหมุนเวียนใครอยู่ดินมันงาม
เบิด แม่นอันนี้แปลงพวกนี้
เพราะว่า ซ่าเมืองดินอยู่นี่มันก็หลายปีแล้วเนาะบ่ได้เฮ็ดอิหยัง
โอ้ยหลายปีเนาะถิ่มว่างมายี่สิบกว่าปีสามสิบปีเนาะ
แม่น
อยู่แต่กรุงเทพฯนั่นล่ะอยู่โอ้ย
เจ้าของเรือนเพิ่นก็อยู่กรุงเทพจ้าเพิ่นไปซื้อเรือนอยู่กรุงเทพจ้า
ครับแม่นเฮียนพี่ชาย พี่ชายบ่มี
เป็นพี่ชาย
ครับ
เพิ่นซื้อบ้านหลังนี้ไว้ซื่อๆเด้อค่ะที่จริงเพิ่นมีบ้านอยู่กรุงเทพจ้าเวลาก็อยากอยากกลับมาบ้านเพิ่นก็มาอาศัยอยู่หม้องนี้ล่ะมาพักพิง พอได้มีเรือนมีซานอยู่ ผู้เป็นน้องชายเพิ่นก็มาขอที่
โตข้างหน้ามันก็เกินข้างหน้าพักอันนี้
ขออนุญาตปลูก ปลูกผักบนพื้นที่ของพี่ชายเนาะ
แม่น
ใครกว่าถิ่มไว้ซื่อๆดินงามๆพี่น้องนี่
ทั่วก็ กำลังสิขึ้น
ใช่ละจ้ะบักทั่วโอ้พุ่นเดพุ่นเด
ทั่วก็บ่ได้นั่นบ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดพอได้กินไง
โอ้ยนั่งแน่
พอได้กินพอได้อยู่ได้กินให้พี่ให้น้องมามาเอาไป
นั่งแน่นั่งแน่ จ้า อ่าสำหรับคลิปนี้
จะกินได้ การบ้านเฮา
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า